ผมมีนัดกันนะครับกับที่นี่ซูกิโมโตะฮอนเทนซึ่งถือว่าเป็นโรงงานวากิวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น เราจะเข้าไปแบบ Exclusive เฉพาะโรงงานนี้
ถูกต้อง
เฉพาะเรานะครับ และหลังประตูนี้นะครับ เราจะไปดูกันกับอาณาจักรเนื้อวัวตัวละสองล้าน
ในหนึ่งเดือนเขาเชือดเนื้อวากิว หนึ่งพัน ตัว ปีละ หมื่นสองพัน ตัวที่โรงงานนี้
I have question. I'm hungry. I'm hungry. ขีดละร้อยนะครับ ใครเซกิไม่รู้แต่ใครเซก่อนนะรู้
โอเค
โอ้โห ออกมานะครับ บอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะ กับการมาสูดอากาศ เรียกว่าบ้านนอกก็ได้นะ หรือว่าชนบทเนี่ยของญี่ปุ่นนะครับ ตรงนี้จริงๆก็อยู่ในเขตของจังหวัดคุมาโมโตะเดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยกันต่อในเมืองคุมาโมโตะที่มีเจ้าหมีคุมะมง ไป ลุยเดินทางกันต่อ โอ้โห ยังเท่ ถามว่ารถผมเหรอ ไม่ใช่ครับผม รถท่านประธานครับ วันนี้ผมมีนัดกันนะครับ กับที่นี่ซูกิโมโตะฮอนเทนซึ่งถือว่าเป็นโรงงานวากิวที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่น และไม่ได้ใหญ่เฉพาะในญี่ปุ่นนะครับ เขาส่งออกไปทั่วโลกด้วย แต่ทริปนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับท่านแอมเฮ้ยทำไมรถคุณกับรถผมต่างกันจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้รถผมพี่อันนี้รถผม
อ๋อนี่รถคุณนะโอ้
แท้จริงแล้วผมไปทำบริษัทแล้วผมไปทำบริษัทแท้จริงแล้วผมไปทำบริษัทผมไปทำบริษัทผมไปทำบริษัท สวัสดีครับสวัสดีครับ
กันครับผมพรุ่งนี้ค่อยรถไปกัน
สวัสดีครับ
โอ้โหเอาจริงๆก็คือเราขึ้นเครื่องมานะครับจากกรุงเทพเนี่ยมาไฟล์เดียวกันนะแต่เราแยกกันไปแล้วก็กลับมาเจอที่นี่
อืม ครับ แยกทางกันไปแล้วก็มาบรรจบกัน
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราชอบไงเรื่องนี้ก็คือเรื่องของเนื้อ เนื้อและเนื้อและแน่นอนครับวันนี้เราจะถือว่าเป็นทริปสุด Exclusive อย่างที่บอกไว้นะครับซูกิโมโตะฮอนเทนนะครับเชิญเรามาแต่ไม่ได้เชิญมาเฉพาะเรานะครับวันนี้เรามากับคาโกโนยะนะครับซึ่งต้องขอบคุณด้วยนะครับที่เชิญเราสองคนมาเป็นส่วนร่วมในทริปนี้คือจริงๆทริปนี้เขาจัดเพื่ออะไรนะสำหรับคาโกโนยะ
อืม เขาจัดเพื่อเหมือนกับชาเป็นกิจกรรมนะฮะสำหรับคนที่ไปกินบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารคาโกโนยะ
อ่าก็คือมีผู้โชคดีมาร่วมทริปกับเราด้วยแต่เราจะเข้าไปแบบ
ใช่
Exclusive เฉพาะโรงงานนี้
ถูกต้อง
เฉพาะเรานะครับกับมีคาโกโนยะด้วยอ่ะอยู่นั่นแล้วโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอพร้อมกัน
ไปเลย
ไปนะตกลงรถคุณคันไหน
คันนี้ไม่ใช่ นั่งเครื่องผมผมนั่งเครื่องบินมาครับ
รถท่านประธานเอา เจ้าของตัวจริงอยู่นั่นแล้วเจ้าของตัวจริงอยู่นั่นแล้วสวัสดีครับ
โอเค
ตอนนี้ท่านประธานบริษัทนะครับกำลังพาเราขึ้นไปฮะตอนนี้ท่านประธานเดินเร็วมากนะครับเรากำลังพยายามเดินตามเขาอยู่นะครับเราขึ้นมาข้างบนสุดนะ
こんにちは
สวัสดีครับ
こんにちはโอ้ความเป็นญี่ปุ่นก็คือเอามาส้วัสดีเราทุกคนเลย
โอ คือตอนนี้เรามาแบบยิ่งใหญ่มากนะครับทุกคนทั้งบริษัทนะครับตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสี่นะครับลุกขึ้นมาสวัสดีเราหมดเลยนะ
ลุกขึ้นมาสวัสดีความรู้สึกเหมือนเป็นประหนึ่งประธานบริษัทเลย
ไม่แล้วไม่ได้สวัสดีอย่างเดียวนะคือเขาลุกขึ้นมาเนี่ยเขาไหว้เราด้วยแล้วพูดว่าสวัสดีค่ะด้วยนะโอ้อ่ะตอนนี้เรามีคิวอันนี้ฮะเดี๋ยวนะครับตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหมครับทุกคน สวัสดีครับนี่สุกิโมโตะซังนะครับเป็นประธานนะครับ Mister President Thank you ครับ อย่างอื่นนะฮะเราตั้งใจเรียนไหมเราอะ
เฮ้ยผมทำการบ้านมาเยอะนี่ผมรู้แล้วข้อมูลคร่าวๆอันนี้เป็นเป็น
ฮะ
for your information ในหนึ่งเดือนเขาเชือดเนื้อวากิวเขาเชือดเนาะดูคนร้ายเนาะหนึ่งพันตัวปีละหมื่นสองพันตัวที่โรงงานนี้
โอเค เราเป็นนักเรียนแถวหน้ากันนะครับวันนี้นะครับมาเรียนวากิวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับกับซุกิโมโตะออนเทน แล้วก็หลังจากที่ท่านประธาน brief เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่โรงงานซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่เปิดให้คนทั่วไปเข้าง่ายๆนะครับนี่เราจะเข้าไปสู่โซนโรงงานก็ต้องแต่งตัวแบบตามระเบียบอย่างใกล้ชิดนะครับใส่แมสแล้วก็หมวกไหมพรมนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะครับเป็นหมวกนี้นะครับ เอ่ออันนี้ผมยังไม่ได้ไปผ่าตัดที่ไหนนะฮะไม่ได้เป็นแพทย์ผ่าตัดนะครับแต่เข้าไปโรงงานวัว เลยกันและตอนนี้นะครับเรากำลังเข้าสู่ส่วนของโรงงานจริงๆแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นโซนของการตัดแต่งนะครับดูวิธีการหั่นแล้วก็การ grading ของวากิวกัน
ผมทีหลังก็ได้ฮะ
ก็คือ โรงงานเนี่ยใหญ่สว่างแล้วก็สะอาดมากเป็นเนื้ออันดับหนึ่งนะครับเป็นเกรดที่ดีที่สุด
อยากรู้ว่าเครื่องในเอาไปทำอะไรครับ
ก็จะมีห้องถัดไปห้องอื่น
อือหือ
จัดการ
อ่านี่นะครับ
อ๋ออันนี้คือห้องคลีน
ไปเลยนะ โอเค
โอเคเราก็พร้อมเข้าห้อง clean up แล้ว เสร็จแล้วเราก็มานวดตัวกันต่อนะฮะ
เดี๋ยวเรา
โรแมนติกอะไรอยู่สองคนเนี่ย เพราะเขาบอกว่าอาจจะมีเศษฝุ่นติดอยู่ตามตัวเนาะ
อ่ะ
โก้
อ่ะไป นี่คือเราเข้าสู่ห้องที่เขาตัดแต่งนะครับตัดวัวสไลด์วัวทำทุกอย่างแต่ละ part แยกชิ้นกันหมดนะฮะ
เขาบอกว่าข้างในอันตรายคุณก็เดินตามเข้าไป
ใช่ครับต้องเดินตามนะเพราะว่ามันใบมีดมันคมมาก นี่ก็เป็นส่วนที่เรา cutting นะครับแล้วก็แยกเกรด ไม่รู้ยังไงอ่ะแต่ตอนนี้อย่างเดียวที่รู้เลยคือหิวเนื้อมาก <laughs> ซึ่งโซนที่เราเข้ามานะครับเราจะสามารถอยู่ได้เฉพาะตรงนี้นะครับซึ่งเป็นขั้นตอนแรกนะครับของการ ไหน นี่อ่ะดูกันชัดๆดูกันชัดๆ
ประมาณเดี๋ยวเขาไปดูอีกที่ถัดไปตรงนี้เขาตัดออกไปเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวนี้มันเป็นเกรดอะไร
เอ ไฟ เอ ไฟ ครับ
อ่านี่ฮะคุณชอบส่วนไหนฮะ
ส่วนนี้ ผมชอบชิ้นนี้หมดเลยมันคือโทนาโทมาฮอคไงโทมาฮอคนะฮะอันนี้คือ ribeye ใช่ป่ะแล้วก็อันนี้คือ rib cap นะฮะเห็นไหมเป็นด้ามขวานเนี่ยแหละคือโทมาฮอคก่อนที่จะเอามาตัดแต่งถ้าเป็นโทมาฮอคปกติเขาจะเอาเนื้อส่วนนี้ออกด้วยให้เหลือเป็นซี่โครงเราจะได้จับได้เป็นขวานอ่าสาระมากสาระมากไหมมากไป
และเดี๋ยวหลังประตูนี้นะครับเราจะไปดูกันนะครับกับอาณาจักรเนื้อวัวตัวละสองล้านเยน แต่ซาไม่โอเพ่น อ่า โอ้ Uh, can you say again? Five?
Five,
Eight?
A five, A five, A five, A five.
และทั้งหมดนี้นะครับคือเนื้อเกรด top ที่สุดนะครับที่เขาแยกมาอยู่ตรงนี้ซึ่งแบบ โอ้โห เรียกได้ว่ามูลค่าคือมหาศาลจริงๆลองคิดดูว่า a5 นะครับเป็นแผงขนาดนี้รวมถึง เอ สี่ นะครับ เอ สาม มีบ้างนิดหน่อยนะแต่คือเยอะมากๆและนี่คือเป็นแค่ห้องห้องเดียวนะครับเขามีห้องแบบนี้อีกเพียบเลยอ่ะแต่ละขั้นตอนนะครับเขาทำอย่างละเอียดจริงๆนี่คือเกรดมาตรฐานของญี่ปุ่นนะที่อยากให้ดูจริงๆว่าเวลาที่เขา ตัดคัดแล้วก็บ่มนะครับแต่ละส่วนแต่ละ part เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับนี่นะฮะหลังจากจบวิชา a5 มาแล้วเนี่ยนะฮะ
นี่ครับเรามาดูลายเนื้อกันเฮ้ยโอ้โห เหมือนอะไรอ่ะเหมือนเหมือนดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิเลยฮะ
อ๋อเขาต้องมีวิธีการส่องแบบนี้
อ่าส่องดูเนื้อดูความละเอียดดูความสมบูรณ์ก่อนที่จะ grading อันนี้ก็คือ a5
คือจะสังเกตนะครับเขามีเนื้อตั้งแต่ เอ สาม เอ สี่ แล้วก็ a5 เนื้อ a5 ที่เรารู้ว่าเป็นเนื้อ top ที่สุดนะครับ ก็จะมี a5 บางตัวนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะมีตราสัญลักษณ์นะครับ ระบุไว้ว่าโอเค อาจจะมีเนื้อบางส่วนนะครับ แค่บางส่วนนะ ระหว่างที่เขาขนย้ายวัวเนี่ยมันอาจจะมีการชนการช้ำอะไรบ้างนิดเดียวเนี่ยก็จะต้องมีการตีตราไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะแบ่งจำแนกออกไปอีก แต่ เอ สาม เอ สี่ ของที่นี่ก็จะไม่ได้แยกอะไรนะ จะเป็น a5 เท่านั้นที่มีซับว่าตัวเนี้ยสมบูรณ์ร้อยหรือว่าอาจจะแบบ เก้าสิบเก้า อะไรประมาณนี้ Now I have question. Question, I'm hungry. I'm hungry. หิวเนื้อมาก <laughs> Kidding, kidding, kidding. Because I see a lot of beef and then wow. Yes. และเขาเลยบอกนะครับว่าหลังจากที่ดูเนื้อมาเยอะขนาดนี้ผมบอกเขาอย่างเดียวเลย ความรู้เนี่ยมีแล้วประสบการณ์มีแล้วเห็นโรงงานทุกอย่างแล้ว อย่างเดียวเลย คือหิวแล้วครับ หิวแล้วครับ
ที่ผมไม่พูดอะไรเนี่ยไม่ใช่อะไรนะหิว โตไปกินผ่านเรื่องมีสาระมาเยอะแยะ
อ
นี่เขามี shop ขายเนื้ออยู่ตรงนี้เลย
ื ม
shop ขายเนื้อ
ไป ลุยลุย
go
ไอเราก็นึกว่า auto
ไม่ใช่อะระบบอัตโนมือ
คือหลังจากที่เมื่อกี้นะครับ เราเห็นทุกอย่างเห็น process เห็นการ cutting เห็นการแบ่งเกรดทั้งหมดแล้วนะครับ อย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ผมขอเขาเลยนะ
คือ
คือขอกินหน่อยเถอะ
ขอกินได้ไหมอ่ะ
ถ้าแดนเนรมิตจะพามาแล้วไม่ได้กินเนี่ย มันมาไม่ถึง
ลองแล้วนี่นี่ตอนนี้ดูสิละลานตามากเลย
นี่ไง ผมออกตัวไปแล้วบอกว่า ยังไงวันนี้มาถึงโรงงานต้องได้กิน และเนื้อที่เราจะกินตอนนี้นะครับ
ถูก
เป็นเนื้อที่สดกว่านี้ไม่มีแล้ว
ถูกเพราะว่าเพิ่งออกจากโรงงานมาเลย
เพราะว่า โอ้โหก็คือออกจากตรงนี้ออกทะลุประตูหลังมาปั๊บมาอยู่ตรงนี้
ถึงที่นี่เลย
แต่ตรงนี้ว่าขายเนื้อ แต่แบบเป็นเนื้อดิบดิแล้วเราจะ cooking ยังไงอะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีเตาปิ้งให้
เนี่ย
จริง
ไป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 เดี๋ยวไปเลือกเนื้อก่อน นี่ฮะเขาก็จะมีเนื้อนะครับ ที่เป็นแบบพวก processed meat ซึ่งในนี้นะครับบอกเลยว่าเนื้อเนี่ยเขามีสไลซ์มีชิ้น มีสเต็ก มีสำหรับยากินิกุ มีสำหรับผัด มีสำหรับทอด มีสำหรับย่าง มีทุกอย่างนะครับ เป็น cutting ซึ่งราคาเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคือเมื่อกี้เห็นแวบๆแล้วนะ ราคาเริ่มต้นเหมือนแบบประมาณถาดหนึ่งอะร้อยบาท เอาดิ ลุยกัน และอย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้ซื้อกลับบ้านได้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าบ้านเราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะครับ และโรงแรมเราเนี่ยไม่มีที่ย่างให้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขอเขานะครับว่าย่างให้ด้วยได้ไหม และเดี๋ยวจะนั่งกินตรงนี้เลย นี่นะครับ ราคา นี่ ขีดละร้อยนะครับ อ๋อ นี่ฮะส่งมอบนะครับ สิบกิโล โอ้โห it's rib eye rib eye นะครับนี่ส่วนหน้านี้เป็นส่วน rib eye แล้วก็ a5
เอ ไฟ
a5 rib eye a5 นะครับสิบโลไปกัน
ไป
เฮียเขาให้แล้วโอเค
ขอกลับบ้าน
we go to eat we go to eat ครับ
โอเคอาริกาโตโกไซมัส คือเนี่ยผมเลยบอกพี่แดน
ครับ
ที่นี่เขาจะแยกโครฮนะอย่างนี้พี่ถ้าเป็นสีดำคือโครฮนะเกรดปกติแบบนี้
ครับ
แต่เมื่อใดก็ตามที่เป็นสลากทองครับสลากทองคือ บี เอ็ม เอส สิบ up
อ่า
เอาง่ายๆคือ a5 Premium
เนี่ย
อ่าตรงนี้อาจจะเป็น a5 นะแต่ไม่ถึงขั้น Premium อันนี้ต้องสิบ
อืม
up
ใช่ใช่ใช่ก็จะมีสิบ
สิบ up
สิบเอ็ด สิบสองเขาก็จะสิบบวก
สิบ ใช่สิบบวกจะเป็นสลากทองนี่อันนี้คือใบพายนะพี่
สิบบวก อุ้ย
แล้วดูเส้นแบ่งตรงกลางของมันนะปกติใบพายมันจะมีเอ็นตรงกลางใช่ป่ะเนี่ยอันเนี้ยบางเหมือนเส้นผมอะ
ไม่ต้องคิดแล้ว
ไป
เอาไปย่างอ่ะ
ไปไปเอาไปย่างเลย
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกขนมาเลย
ไป
ตะกร้าอยู่ไหนตะกร้าอยู่ไหน อันนี้คือเราจริงนะ
เอออยากซื้อกินอ่ะ
ไม่อันนี้ซื้อกินจริงนะครับมากับเราไม่มีซื้อหลอกกินหลอกครับกินจริงเจ็บจริงตัวจริงนะฮะเลือกเลยครับโอ้โห มิซึจินะครับใบพายหูน่ากินมากปะการเลือกเลยจิ้มจิ้มมั่วเลยจิ้มมั่วเลยอันไหนที่ลายสวยโง่เฮงดีจัดไป
นี่อันนี้ เฮ้ย พี่แดงโจเขารู้อีกไหม
มาดิครับดูนะฮะผมขออนุญาตนะฮะอันนี้อันนี้เราซื้อแล้วนะครับเราเปิดได้นะครับนี่ฮะ
เฮ้ย
Shopping time Shopping time อันนี้ส่วนไหนก็ไม่รู้อะแต่มันใหญ่อยู่อะเอางี้นะไม่รู้หรอกอันไหนแต่มันน่ากินก็เอาเลย
ไม่มีเอ็นตรงกลาง
นะมาเอาให้หมดโอ้ยอยู่อยู่ถึงโรงเนื้อแล้วอะ โอ้โหดูดิดูโอ้โห โอ้โห
เอา
ฮะ ตอนนี้ครับกำลังเจรจาอยู่ครับคือเขาบอกว่าสรุปตรงนี้มันเป็น butcher
อ่า
ไม่สามารถกินได้แต่เราก็เลยแบบเฮ้ยจะโชว์ได้ไหมเรามาถึงแล้วอ่ะ
มาถึงนี่แล้วอ่ะ เรามาถึงแล้วว่าเราอยากกินนะ
เปล่าเราอ้างโชว์แต่จริงๆแล้ว
อยากอยาก โหนี่ถ้าผมเป็นผมนะนี่วาเลนไทน์วาเลนไทน์ได้ดอกไม้อย่างเงี้ยรักตายเลย
อุ้ยแอบบอกคนนู้นหรือเปล่า
ส่งมาได้นะครับผมปามาก็ได้ฮะหมดฮะ
ปัญหาของเราตอนนี้นะครับคือเราซื้อเนื้อมาเยอะมากนะครับโดยเราเข้าใจว่าตรงเนี้ยเขาสามารถมี cooking ให้เราได้แต่ไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นแค่ butcher เอาเป็นว่าต้องใช้กำลังภายในนะบอกว่ามาถ่ายรายการนะถ่ายโปรโมทนะครับให้กับซูกิโมโตะคอนเทนต์นะครับจะไม่ทำให้กินจะรู้รสได้ยังไงใช่ไหมไปลุ้นลุ้นลุ้นหาคนทำก่อนหาคนทำก่อนใครทำให้เรากินได้บ้างหิวนะครับแอบทั้งที่หิวเนื้อมากถ้าแดนเนรมิตจะพามาแล้วไม่ได้กินเนี่ยมันมาไม่ถึงไปลุ้นลุ้นลุ้นหาคนทำก่อนหาคนทำก่อนใครทำให้เรากินได้บ้าง สรุปนะครับเมื่อสักครู่อดกินครับผมอดกินครับผม ยังไงตรงนั้นก็มีแต่ butcher ทางโรงงานนะครับซูกิโมโตะออนเทนเนี่ยบอกว่าไหนๆเรามาถึงแล้วเนี่ยเขาก็เลยจะต้องหาเนื้อของเขาเนี่ยมาให้เรากินจนได้ก็เลยได้ร้านอาหารนี้นะครับสวยมากสวยมากแต่ผมนะครับกับกันเนี่ยมีภารกิจครับว่าเนื้อที่เราเอามาเดี๋ยวจะลองขอดูนะแต่ดูแล้วร้านอย่างหรูเลยเอาไปกินได้หรือเปล่าไม่รู้ โดยร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านแนวไคเซกินะครับถือว่าเป็นร้านไคเซกิระดับ top สุดของคุมาโมโตะร้านหนึ่งเลย
ของคุมาโมโตะเลยไคเซกิคืออะไรครับ
ไคเซกิไม่รู้แต่ไคเซก่อนนะรู้
<laughs> โอเค
และก็มาแล้วนะครับคุโรฮานะวากิวพระเอกของวันนี้ฮะ มาพร้อมแล้วลุยกันครับกับชาบู
ครับว่าไงลูกพี่
แต่ผมยังมี secret อยู่เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเนื้อตัวนี้มันดีมากใช่ไหมเขาสไลด์มาแบบชาบู
อืม ใช่
แต่ไอเนื้อที่เราซื้อมาเนี่ยมันเนื้อยากินิกุเว้ย
เฮ้ยก็ได้ทดสอบไงว่าเนื้อมันดีจริงเปล่า
เอ้ยเอาเนื้อยากินิกุเรียกว่าขอมาทำแล้วกันนะ
เออ
อ่ะขอมาทำในร้านชาบู
ใช่เฮ้ยไม่มีอีกวิธีหนึ่งพี่เราก็ย่างตรงนี้เลยดีป่ะ
ฮะ
ดีป่ะเราย่างตรงนี้เลยดีป่ะ
เฮ้ย เกินไป เกินไป
ไม่ได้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 
พร้อมไหมครับคุณกัน
เอาเลยเนี่ย
โอ้ย
เอาไปลง นิดเดียวแค่เหมือนสะดุ้งอะนะ
อ่ะหนึ่งสองโอ้มันมีสองชิ้นสามนี่ฮะนับหนึ่งนับสองนับสาม อือหือ เออขออีกคนละห้าจาน <laughs> นี่ฮะอย่างนี้เลย อือหือ อันนี้เป็นเนื้อส่วนพิเศษนะครับ ที่เมื่อสักครู่นะครับเราก็
ทันทีอ่ะ
ไม่เคยกินคับที่หนาเพื่อที่จะเอาไป ยากินิกุแล้วมาต้มอ่ะแต่ดีจัด สองร้อยบาทเอามาต้มยังได้เลยอ่ะ
แปดชิ้น
อันนี้เป็นการทดลองนะฮะเอาเนื้อใบพายนะครับหรือว่ามิตสึจินะ
มิสุจิ
หนาอย่างเงี้ยนะเอาลงไปต้มในน้ำประมาณสักยี่สิบวิ
อ่าใช่เพื่อดู
แล้วเราลอง tasting กันนะ นุ่มจนนวลอันนี้ส่วนมั่วๆที่เราหยิบมานะฮะ
อะไรก็ไม่รู้
คือทั้งถาดเนี่ยราคาแบบ
สองร้อยบาทอ่ะ
สองร้อยบาท
อันนี้จะเคี้ยวๆหน่อยไม่รู้คือร้านอะไรเพราะเราก็อ่านญี่ปุ่นไม่ออก
พอง่ายว่าหยิบมั่วๆมายังได้อะ
อืม
ก็สรุปนะฮะอร่อยทุกส่วนจริงๆ
คือ ชอบส่วนไหนสุดกินมาคราวนี้ผมชอบโจคารูบิแต่ตื่นเต้นกับใบพาย เกิดมาไม่เคยกินใบพายที่แบบปูดๆขนาดนี้คือใบใบพายหั่นหนาที่แบบ กินแล้วทึ่ง
คือเราลองคิดดูเลยถ้าแบบได้ไฟนะอย่างที่เราคิดนะมันจะดีมากเลยนะแล้วต้องขอบคุณนะครับโรงงานซูกิโมโตะฮอนเทนนะครับที่โอ้โหมาดูแลเราอย่างดีทุกอย่างนะครับแล้วต้องขอบคุณร้านนี้ด้วยนะครับที่แบบจัดไคเซกิคอร์สนะครับมาให้เราโอ้ดีมากๆเลยและก็แน่นอนนะครับคาโกโนยะนะครับทั้งทีมเลยขอบคุณนะครับ อืม
ยังไม่ได้ข้อมูลใช่ไหมผมก็เพิ่งได้ผมก็เพิ่งได้เมื่อกี้นี้เองพี่
ไม่รู้ ข้อมูลถูกต้องแน่นะ
ถูกต้องชัวร์
ไคเซกิก็เป็นคำถามครับว่าไคเซกินะ
ครับ ไคเซกิไคเซกิมึงเปล่า
ได้ไหมได้ไหมมุกนี้ได้นะ